ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเทียนพรรษาเล่มนี้
ซึ่งเทียนพรรษาเล่มนี้
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระสงฆ์
เพื่อเป็นพระพุทธบูชาแก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์
พร้อมพระอาบน้ำฝน
ขออาบน้ำฝน
พร้อมพระอาบน้ำฝน
พร้อมผ้าอาบน้ำฝน
ขอพระสงฆ์ไว้
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
รับแล้ว
จงเกิดประโยชน์และความสุข
จงเกิดประโยชน์และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ญาติสายโลหิตมิตรสหาย
ญาติสายโลหิตมิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังปรโลกด้วย
ยังปรโลกด้วย
กับทั้งเทพดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
กับทั้งเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
การนั่นเถิด
สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ประเคนพระเขาก่อนไปบ่หลวงพี่จ้า ว่าท่านมีอันนี้เนาะ ตอนประเคนพระท่านติจารย์เขานี่ล่ะ อันนี้ยกประเคน ยกประเคน จ้ะ เอาละแม่เบิ่งเองก่อน ประจักษ์ต้น ที่พ่อคอย การแบบ อันหน้านาจังสินะ
มันมีอะไรประเภทหน่อย
วันนี้ก็ขึ้น มารับประวัติของครอบครัวมาบังสกุลไปหาดวงวิญญาณ เรามีน้ำต่อไปนี้คือหนึ่ง คุณพ่อพรโสภูงาจำนวน 2,000 กองคุณแม่บัวเรียนโสภูงาจำนวน 2,000 กอง คุณพ่อกิติศักดิ์โสภูงา 2,000 กองคุณพ่อสมบัติโสภูงา 2,000 กอง เนี่ยพออังค่ำเนาะจำนวนอีก 1,000 กองกับเทวดารักษาโตของเพิ่นพร้อมทั้งครอบครัวจำนวนอีก 1,000 กอง รวมแล้วก็เป็น 10,000 กอง อันนี้นายโกวิท กับนางบางออนสีแปกเพิ่นก็มาบังสกุลหาผู้ล่วงลับคือกันมี บัญญัยศิลาโสพล500 กองนางเหลาโสพล500 กอง นายอวมโสพล500 กองนายยงหยุดโสพล500 กอง นายบัวสีแปก500 กอง นางกลองสีแปก500 กองปูตาโยยรำ500 กองยาบัวโยยรำ500 กองพอบุญมีบุตรหา500 กอง เทวดาเนาะ เป็นเมื่อนี้ ได้มาบังสกุลหาผู้ที่มีรายนามดังที่อ่านไปนี้แล้วก็ได้รับทราบ ข่าวสารนี้ก็ขอให้มารับเอากองบุญกองบังสกุล ในเมื่อนี้วันนี้หากว่า อยู่แห่งหนใดพ้นวิสัยที่จะรับรู้กับฝากกันแล้วกันเนาะน้ำเตพระเจ้าเราเทวดาผู้มี ดวงจิตผู้มีฌานมี อันนี้ ส่งข่าวหาเพิ่นถึงกับขอฝากครับพร้อมทั้งพ่อแม่ธรณีให้ไปนำข่าวนี้ไปบอกแก่เพิ่นให้เพิ่นมารับเอา กองบังสกุลเมื่อนี้ วันนี้ที่นี่หากว่าเพิ่นตกทุกข์จะได้ก็ขอให้ พ้นจากทุกข์หากเพิ่นว่าพอสุขแล้วก็ขอให้ความสุขนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลละนานเทิน อานิจจาวตาสวัสดีมีมงคลจง มีแก่พระญาติโยม ลูกผู้หลานผู้ ลุงแม่ลุงแม่ป่าพ่อลุงแม่ป่าเนาะสู้กูสุคนบ้านโนนพยอมของเฮา มีบ้านอื่นมานำบ่เนาะคือจะบ่มีเนาะมันจะบ้านโนนพยอม <laughs> เป็นบ้านมีแต่บ้านเฮาเลยแหละเนาะก็ถือว่า เป็นวันสำคัญเนาะก็เห็นมากหน้าหลายตา ก็เป็น ที่ตามประเพณีที่เฮาสืบกันมาเป็นวันเข้าพรรษา มื้อเริ่มแรกที่เข้าพรรษาของทั้งพระสามเณรก็คือมื้ออื่นมื้อนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระใหญ่เป็นศีลใหญ่ อุบาสกอุบาสิกาญาติโยมก็คือมา เข้าพรรษาในทางของญาติโยมคือมาจำศีลอุโบสถ มื้อนี้จะมีจักคนบ่ล่ะ ยายเลื่อนกับ วัติมาคือบ่มาบ่ บ่ได้มาแม่นบ่นี่มื้อนี้ ว่าเฮ็ดให้ ผู้ที่มาก็ใจออกไปนำเลยเอาไปมาก็บ่มีเลย เอากันก็เต้ได้มาก็ตั้งใจก็เอาให้ได้แต่คนก็เอา เขาจะขอศีลแรกให้มันแหกหมานเลยไหมเนาะ เขาอยู่จำพรรษาแห่งภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีการถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายเทียนแก่ภิกษุสามเณรผู้อยู่ประจำ ในพรรษาในอารามนั้นๆ อาบน้ำฝนนี่ก็เป็นข้อปฏิบัติตามพระวินัยบัญญัติของพระพุทธเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดมีบรมพุทธานุญาตไว้ในปางก่อน พระสงฆ์ บ่ไก่มีผ้าอาบน้ำหรือว่าบ่มีเลยก็ว่าได้ละ โปรดมีพระพุทธานุญาตให้แสวงหาได้ ให้พระแสวงหาผ้า ฤดูร้อนเหลืออีกเดือนหนึ่งสิเบิดฤดูร้อนที่เขาหน้าฝนจังซี่ประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นให้พระ ออกแสวงหาผ้า หาผ้า บ่เว้นแต่ว่าจะผ้าไตหรือผ้าห่มหรือว่าผ้าอาบน้ำก็สร้าง คือ ไอ้แจ้งแก่อุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธา ขันความหมายคือแจ้งพระเจ้าหั่นละผู้มีพระเจ้าผู้มีศรัทธาแจ้งว่าที่เข้าพรรษาละเด้อที่เบิดหน้า ฮ้อนที่เขาหน้าฝนแล้วให้เตรียมหาผ้าหาหยังให้แจ้ง ถึงคราวที่ผู้มีศรัทธาจะถวายผ้าอาบน้ำฝนนี้ชื่อว่าการแสวงหาว่าคือการแสวงหาไม่ขอโดยตรงซึ่งจัดเป็นบัญญัติซึ่งเป็นข้อห้ามบ่ขอโดยตรงได้ ข่อยที่จำพรรษาแล้วเอาผ้าอาบน้ำฝนมาให้ข่อยแน่นี่ขอโดยตรงบ่ได้ คันเว้าก็บอกเพิ่นๆไปบอกว่าที่เขาพรรษาแล้วเด้อโยมบอกไว้สิให้พระเจ้าฮู้เอา สิไปบอกว่า ข่อยที่เขาพรรษาผ่านน้ำฝนมาให้ข่อยเด้อกับหลวงพ่อเซ้ยผู้ละสองผืน บอกจังซี่บ่ได้มันผิดบัญญัติผิดอันนี้เพิ่นให้เว้าเคียงๆบอกเคียงๆครับยังเหลืออีกกึ่งเดือน ให้ทำใช้ได้สมัยก่อนที่เพิ่นสิ ไอ้ผ้าคือเป็นผ้าดิบผ้าขาวผ้าเศษผ้าหยังมาเพิ่นก็ไปเฮ็ดเอาไปเย็บไปย้อมนะเพิ่นก็เลยว่า อีกครึ่งเดือนให้ย้อมให้มันเสร็จเด้อจังซี่ประมาณนี้ ปรารถนาจะรักษาพระบรมพุทธานุญาตไว้มิให้เสื่อมสูญปรารถนาจะอนุกูลแก่ภิกษุสามเณร ให้ได้สะดวกในที่จะปฏิบัติตามพระวินัยคันพระเพิ่นมีผ้า มีอีหยังโขกเพิ่นก็สิปฏิบัติภารกิจของพระ ได้สำเร็จได้ดีคันเพิ่นขาดนั่นขาดนี่อยู่ อันเพิ่นขาด สบู่ยาสีฟันเนี่ยของใส่ของพระนั่นละไว้ง่ายๆถึงว่าบ่มีที่อยู่ที่อาศัยกุฏิกับฝนตกหัวสิคันเพิ่นขาดตัวนี้เพิ่นก็สิปฏิบัติทั้งภารกิจทั้งพระ บ่ได้เต็มที่ญาติโยมท่านก็คือบ่ต้องให้เพิ่นบอก เฮาก็แนมเอาเพราะว่า อันใดที่เพิ่น เป็นของที่เพิ่นใส่เฮาก็แนมอันใดบ่ต้องให้เพิ่นได้บอกนะคือเพิ่นมันบอกบ่ได้มันบอกมันก็ผิด บอกกับบ่สมในอาราม แล้วถวายเจาะจงเป็นผ้าอาบน้ำฝน เมื่อนี้ก็สายในเจ้าน้อยก็อดเอาเด้อ ถวายเจาะจงเป็นบุคคลเมื่อมีจำนวนพอสงจะได้ แจกจ่ายกันให้ทั่วแก่ผู้ที่รับนั้นโดย สมอัธยาศัยของผู้บริจาคทานเดี๋ยวเฮามาเฮามีพระเฮามามีพระจักรูปเฮาก็ ถวายมาถวายจังที่แหละ ทั้งพระเพิ่นสิบริหารจัดการเองเพิ่นสิแจกกันเอง เฮาก็บ่ต้องไปแยกให้เพิ่นก็ได้เพิ่นสิมี พระที่ทำหน้าที่เป็นผู้แจกตามหลักเพิ่นสิพระ เป็นผู้แจกก็มีตามหลักทั้งพระจึงมีสมณฉันท์ที่จะ อนุโมทนาแก่ท่านทั้งหลายในพระเจ้าทำถึงตามประพฤติตามประเพณีอันดีงามแล้วหมู่ข่อยก็จะอนุโมทนาสาธุ ในส่วนนี้ในส่วนบุญส่วนกุศลของเจ้านี่เนาะ อนุโมทนาให้ ถึง ต่อไปแล้วก็จะเป็นการรับพรอนุโมทนาให้ช่วงนี้ก็คือ ขอ อานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเคารพบูชา ตลอดตั้ง เจ้าที่เจ้าฐานที่ปกปักรักษาคุ้มครองวัดวาอารามบ้านโนนพยอมของเฮานี่ ก็ขอให้ ปกปักรักษาญาติโยมชาวบ้านขยอมให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาจริงประการใด ที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยทำความดีนั่นก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จสำเร็จ โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปจิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโตปนะระโตยะถามะนิโชติระโส ยะถา โย วิวายันตุสัพพะโรโค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เต อายุโกภวะอภิวาทนาเต เลสเนจังวุ ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลัง สัพพพุทธานุภาเววะตะโกยสวันตะโก ภลวันตะโก วันนวะตะโก โสขวันตะโก โห ตุสัพพทาตุกโรกบยาเว ราโสกา ปัตโตและสักยานังนันเทวะตโนเอวังตวังวิจโยโหติเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสะ ปะพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปะสุยิทังพระมจัตวานนะลปันตเต ปะทักขิเนโสอัตถลาโทสุกิโตวิรุณโหพุทธสานิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามัตายานะมันนายานาวิปุ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจริยคุณังอหังวั ทามิ
สาธุ
หันทธานิมายังพันเต อาพุชฌามะพะหุกิจามายังพะหุกริยา
ยัสสถานิตุมเหกาลังมัญญะทา
สาธุ